สวัสดีจ้า มาจากป้าอ้อยซีรีวิวของที่พ่อเราส่งมาให้เนาะค่ะเนาะ มีแต่ของแซ่บแซ่บ ก่อนอื่น ไอแฮน <laughs> ไก่เนาะค่ะ ไก่3ตัว อันนี้พ่อเราเฮ็ดให้ป้าอ้อยเลยเด้เพราะว่าพ่อเราบ่ฆ่าไก่เด้ค่ะ เราจะบ่เฮ็ดไก่ แต่นี่ พ่ออ้อย ได้กินฝีมือเพิ่นเนาะเพิ่นเฮ็ดให้ป้าอ้อยเนาะค่ะเนาะ ดีใจหลายค่ะ ได้ของฝากจากพ่อเนาะค่ะเนาะ ของฝากจากคุณพ่อคุณแม่ ไก่โตพอดีกินเลยค่ะ โตกำลังแบบ ย่างอร่อยต้มแซ่บเนาะค่ะเนาะ ไก่มาจากบ้านเรา ไก่บ้านแท้ๆเลยค่ะ 100% ตะวันเลี้ยงเอง <laughs> ได้ไก่มา3ตัว ส่วนเครื่องในมัน <laughs> น้องอีคิวกินเบิด <laughs> เครื่องในบ่มีค่ะ เพราะว่าต้องเอาเครื่องในมันออกเบิดเนาะ ถ้าเราบ่เอาเครื่องในมันออกเบิด มันสิเฮ็ด ให้ไก่เน่าง่ายเนาะค่ะเนาะ เราต้องเอาเครื่องในมันออกเนาะ ค่ะ อันนี้ไก่3ตัวแห้งๆตัวละโล ตัวละ1กิโลนิดๆค่ะ ได้ไก่3ตัว แล้วก็ ไข่มดแดงนะคะ ไข่มดแดงได้เต็มกระปุกเลยป้าอ้อยกับซิแกงแล้วก็ซิก้อยซิยำอะค่ะยำไข่มดแดงกินแล้วก็แกงใส่ผักหวานเนาะค่ะเนาะ อร่อยของแซ่บของกินยากพร้อมเพื่อจะได้กินนี่ทรมานขนาดนี้ค่ะเนี่ย ทรมานอย่างที่ทนมันกัดแล้วเจ็บเจ็บแสบๆป้าอ้อยเคยไปแหย่แล้วค่ะ มันกัดโอ้ยเจ็บแสบตามคอตามแขนเนาะค่ะ มันกัดแล้วมันสิมักเหี่ยวใส่เอาพร้อมนะ มันก็เลยกินยากเนี่ยจังหน่อย แล้วก็สู้ต้องได้ต่อไม้แหย่เนาะค่ะ ไข่มดแดง แล้วก็ได้ เชลดิวได้หอยเชอรี่ น้องหญิงเพื่อนเป็นคนนั่งแกะให้เนาะ แม่ตุ่นเรานึ่งแล้วก็เอาไปให้น้องหญิงแกะให้เนาะค่ะ น้องหญิงเพิ่นเลยเฮ็ดมาให้ อันนี้มันสุกแล้วเด้อค่ะ หอยเนี่ยนึ่งแล้ว น้องหญิงว่า มันภาษาบ้านป้าอ้อยเอิ้นมันผ่อยเนาะค่ะ มันบ่เหนียว มันกรอบอะค่ะ มันอร่อยมาก ได้หอยมา2ถุง นี่ค่ะ ป้าอ้อยกะซี่เสียบไม้ย่าง ลองเสียบไม้ย่างกินเนาะค่ะเนาะ กุละวันเสาร์อาทิตย์กุละป้าอ้อยจังสิได้เฮ็ด ตอนนี้ป้าอ้อยกะสิจัดใส่ช่องฟิตเนาะค่ะ ใส่กระปุกแล้วก็ใส่ช่องฟิตไว้ ได้หอยมา2กิโล <laughs> แล้วก็ได้ผักสะแงงแห้งเนาะค่ะ ผักสะแงงเขาเอามาตากแดด หอมหอมค่ะ หอมผักขนาด หอมทะลุถุงเลยเอา แกงใส่หน่อไม้ ต้มใส่ปลา แกงใส่หน่อไม้ ต้มใส่นั้นใส่นี้ได้เบิดค่ะ หอมขนาดผักสะแงงบ้านเฮาที่มันอยู่ในท้องนานะมันจะหอมกว่าที่เขาเจ้าปลูกเนาะค่ะ อันที่ปลูกน่ะบ่หอมปานใด มันหอมอยู่แต่มันคนละรส มันคนละกลิ่นนะคะ กลิ่นมันแบบ บ่รู้ว่ามันคนละกลิ่น FC ลองเบิ่งผักชะอมที่เฮาซื้อในตลาดกับผักชะอมที่เฮาปลูกตามบ้านเฮาอ่ะ กลิ่นมันจะแตกต่างกันค่ะ กลิ่นบ่คือกัน อันนี้ป้าอ้อยลองซื้อมากับเอาจากบ้านมาใส่กันเบิ่งแล้ว กลิ่นบ่คือกันเนาะค่ะเนาะ กลิ่นหอมคนละแบบ อันนี้ก็เป็นหน่อไม้ตากแห้งเนาะค่ะ ได้หน่อไม้ตากแห้งมาสองถุง หน่อไม้ตากแห้ง ก่อนเฮาสินำมาทำอาหาร เฮาก็เอาไปแช่น้ำเนาะค่ะเนาะ แช่น้ำเสร็จ ให้มันอ่อนแล้วเฮาก็เอาไปต้ม ต้มเย็นน้ำขมมันทิ่มแล้วเฮาก็มาแกงก็ได้ค่ะ มาซุปก็ได้เนาะค่ะ มาหมกก็ได้ แต่ป้าอ้อยสิขอหมกเนาะค่ะ เพราะว่าแกงป้าอ้อยกินหลายรอบแล้ว บัดทีนี้ป้าอ้อยสิหมก หมกใส่หมูสามชั้น <laughs> ใส่ผักสะแงงนะคะ นี่แหละของที่ป้าอ้อยได้ แล้วก็มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดเนาะค่ะเนาะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด น้องหญิงลืมใส่มะขามเปียกมาให้ป้าอ้อย จนส่งของเรียบร้อยแล้วเพิ่นจั่งคิดสวดว่าเพิ่นลืมมะขามเปียก บ่เป็นหยังเนาะ ป้าอ้อยก็ซื้อเอาอยู่นี่ก็ได้ มันก็บ่พอละแพงหลาย แล้วก็บ่ค่อยได้ใส่หลายปานใดดอก อันนี้เฮาก็เก็บใส่ตู้เย็นไว้เนาะค่ะเนาะ ข่าตะไคร้ ประหยัดไปอีกโดนบ่ได้ซื้อเนาะค่ะ นี่มีแต่ของป้าอ้อยมักๆ ทั้งนั้นเลย ป้าอ้อยก็ดีใจหลายที่ได้ของฝากจากทางบ้านเนาะค่ะเนาะ <laughs> ดีใจบักคักเลย โอ้ ถุงขาด เดี๋ยวป้าอ้อยหาถุงใหม่มาใส่ ของมักป้าอ้อยเด้ นี่ไข่มดแดง แกงใส่ผักหวาน แล้วก็ใส่ปลาดุก แล้วก็ใส่เห็ดเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ป้าอ้อยก็มารีวิวของฝากให้ FC ทุกคนเบิ่งที่ได้จากพ่อแม่แล้วก็น้องเนาะค่ะเนาะ <laughs> ป้าอ้อยดีใจเด้นี่ ได้กินของแซ่บเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ป้าอ้อยก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ เฮาสิเฮ็ดเมนูอีหยัง เดี๋ยวรอก่อน <laughs> รอติดตามว่าป้าอ้อยสิเฮ็ดหยังกิน น่าสิ ป้าอ้อยยังบ่ได้เข้าตลาดเลย ป้าอ้อยขี่รถมาเลยเนาะ รถมันติดหลายๆ รถมันหลายๆ ป้าอ้อยก็เลยบ่ได้แวะเลยเนาะค่ะเนาะ ก็ป้าอ้อยก็เอาของมาก่อนเนาะค่ะ มื้อนี้ก็คือสิบ่ได้เฮ็ดกับข้าว <laughs> ค่ะ สำหรับคลิปนี้ป้าอ้อยก็ขอลาไปก่อนเนาะค่ะเนาะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าและคลิปต่อๆ ไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ป้าอ้อยหน่อยเด้อค่ะเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าอ้อยเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ท้อค่ะ <laughs> ค่ะ ป้าอ้อยขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย